บริษัท ฟู้ด ฮาร์เบอร์ นำเข้าและส่งออกวัตถุดิบตามความต้องการของลูกค้า เพื่อนำมาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์เลี้ยง สุนัขและแมว และก็ส่งออกค่ะ สัตว์เลี้ยง สุนัขและแมว เขาพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นมาตรฐานของอาหารเนี่ยจะต้องตรงตามมาตรฐาน ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่ว่าตรงตามมาตรฐานโลก อย่างแรกโจทย์ที่เราได้รับมาเนี่ยก็คือวัตถุดิบพวกนี้จะไม่สามารถหาได้ในประเทศไทยค่ะ แล้วเราเนี่ยจะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ แน่นอนว่าสินค้าของเราที่เรานำเข้ามานะคะ เป็นสินค้าประเภทแช่แข็ง ห้องเย็นที่เราเลือกเนี่ยก็ต้องเป็นห้องเย็นที่มีมาตรฐาน แล้วก็สามารถรักษาคุณภาพของสินค้าของเราได้นะคะ แล้วก็สามารถทำอุณหภูมิติดลบ 18 ถึงลบ 23 องศาค่ะ ตรงตามมาตรฐานทางด้าน Food Safety นะคะ ให้มั่นใจว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาเนี่ยปลอดภัยที่จะไปผลิตในโรงงานแล้วก็แปรรูปมาเป็นอาหารให้กับสัตว์เลี้ยงของทุกท่านค่ะ ธุรกรรมระหว่างประเทศเรามีการทำธุรกรรมระหว่างประเทศตลอดค่ะในการสั่งสินค้าแล้วก็ชำระค่าสินค้าค่ะ เวลาที่เรามีการโอนเงินระหว่างประเทศ ระบบแบบเก่าก็คือเราเนี่ยจะต้องไปที่แบงก์นะคะ แล้วก็ไปยื่นเอกสารต้องใช้เวลาเป็นวันๆในการทำธุรกรรมระหว่างประเทศแบบเก่า ซึ่งค่อนข้างจะเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนหน่อยค่ะ แต่ปัจจุบันตอนนี้เรามี partner ที่เป็นคู่ใจของเรานะคะ ก็คือ SCB Business Anywhere ค่ะ ที่สามารถทำธุรกรรมระหว่างประเทศออนไลน์แค่คลิกเดียวค่ะ ผ่านเว็บไซต์ของ SCB Business Anywhere ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ จุดแข็งอีกจุดหนึ่งนะคะของ SCB Business Anywhere ก็คือ Exchange Rate นะคะ ที่เราได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ แม้แค่เสี้ยวเศษสตางค์ของ US ดอลลาร์เนี่ย volume สั่งสินค้านำเข้าเข้ามาเนี่ยมันมีผลมากมายกับต้นทุนนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจค่ะ อยากให้ผู้ประกอบการท่านอื่นนะคะ ที่กำลังมองหา Business Partner ด้านธุรกิจการเงินระหว่างประเทศนะคะ มาใช้ SCB Business Anywhere ค่ะ เพื่อลดต้นทุน ประหยัดเวลา เพิ่มกำไร สร้างโอกาสทางธุรกิจ SCB Business Anywhere จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ เพราะการมี partner ด้านการเงินที่ดีสำคัญกับคนทำธุรกิจอย่างเราจริงๆค่ะ